สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมในวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปชมรถยนต์สุดหรูซึ่งผมเชื่อว่าจะทำให้คุณต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน นั่นคือรุ่น Audi เอ หก สีฟ้าโฉบเฉี่ยวที่จัดแสดงอยู่ในโชว์รูมหรูซึ่งในคลิปนี้ผมมาจะพาคุณไปรู้จักอย่างครบถ้วน ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยบรรยากาศของความเหนือระดับในโชว์รูมครับ เมื่อคุณเดินเข้ามาในพื้นที่จัดแสดง คุณจะเห็น Audi เอ หก สีฟ้า Blue ที่โดดเด่นท่ามกลางแสงไฟส่องสะท้อนบนตัวถังดูเรียบหรู ระบบไฟหน้า matrix แอล อี ดี และกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ single frame ที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับค่ายนี้ ครบทั้งความหรูและสปอร์ตในหนึ่งเดียว จากด้านข้างเส้นสายตัวรถลากยาว ดูนิ่งสง่าพร้อมล้ออลลอยขนาดใหญ่ซึ่งทำให้ดูทรงพลังและมั่นใจขณะที่ประตูเปิดให้เห็นห้องโดยสารภายในแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงวัสดุพรีเมียม หนังแท้งานเย็บระดับสูงและโทนสีฟ้านี้เสริมบรรยากาศความพิเศษได้อย่างดีเยี่ยม แม้จะอยู่ในโชว์รูมที่มีรถหลายรุ่น แต่ เอ หก ตัวนี้สามารถดึงดูดสายตาได้แบบที่หลายคนหยุดชม เมื่อพูดถึง สิ่งใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ของ Audi เอ หก ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากครับ ตัวรถในเจเนอเรชันใหม่นี้ใช้แพลตฟอร์มใหม่แพลตฟอร์ม Combustion พี พี ซี ที่ช่วยเรื่องน้ำหนักและความคล่องตัว ดีไซน์หน้าตาดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหลังแบบ โอ แอล อี ดี หรือไฟแบบพิเศษถูกนำมาใช้เพิ่มความหรูหราและทันสมัยภายในถูกออกแบบมาให้เป็น digital stage Digital Stage ซึ่งรวมจอแสดงผลหลายจอมาใช้ร่วมกันทำให้การสั่งการและความรู้สึกในการขับขี่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกช่วงล่างแบบถุงลม Air Suspension หรือแม้แต่ระบบพวงมาลัยล้อหลัง Rear Wheel Steering สำหรับรุ่นท็อปทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นใจ มาพูดถึงราคาสรุปคร่าวๆในไทยกันครับแม้จะยังไม่มีข้อมูลทุกรุ่นอย่างเป็นทางการ แต่ในไทยมีข้อมูลว่ารุ่น Audi เอ หก Allroad สามจุดศูนย์ ที เอฟ เอส ไอ Premium Plus ราคาอยู่ที่ประมาณ สองล้านสองแสนห้าหมื่นหกพัน บาท ขณะที่ข้อมูลสเปคสากลระบุว่าเริ่มต้นที่ราว หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกา เครื่องยนต์ของ เอ หก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ สามร้อยหกสิบสอง แรงม้าพร้อมแรงบิดราวระบบส่งกำลังคือเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีด หรือแบบคลัตช์คู่บางประเทศ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Quattro เป็นมาตรฐานเมื่อรวมกับช่วงล่างที่ปรับได้หลายโหมด ทำให้ทั้งการออกตัวและการเข้าโค้งมั่นใจยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หากอ้างอิงจากข้อมูลสากลรุ่นนี้ทำได้ประมาณ เจ็ดจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือราวๆ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ในการขับขี่แบบผสมเมืองทางหลวง ขณะที่ข้อมูลบางแหล่งอาจระบุหน่วยเป็นไมล์ต่อแกลลอนในระบบสหรัฐคือราว ยี่สิบสอง เศษ สามสิบ ส่วน ยี่สิบห้า เอ็ม พี จี เมือง ทาง ผสม อย่างไรก็ดีตัวเลขในไทยอาจแตกต่างเล็กน้อยขึ้นอยู่กับสภาวะการใช้งานจริง ทั้งเมืองที่สภาพจราจรติดขัดและอากาศร้อน ดังนั้นผู้ใช้จริงอาจได้ตัวเลขที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับระดับความหรูและสมรรถนะของรถ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและถือว่าน่าพิจารณา เมื่อเปิดประตูเข้าไปข้างในองค์ประกอบของความหรูดูชัดเจนห้องโดยสารกว้างขวางโดยเฉพาะเบาะด้านหลังมีพื้นที่ขาของผู้โดยสารมากพอสมควร หัวและไหล่ก็ถือว่าไม่ได้อึดอัด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังความจุราว ห้าร้อยสามสิบ ลิตร ในรุ่นซีดานวัสดุห้องโดยสารเลือกใช้หนังคุณภาพสูง เลือกโทนสีได้ตามสไตล์ผู้ใช้รวมถึงมีระบบนวดเบาะหน้า ขึ้นกับออพอชัน และระบบไฟบรรยากาศ Ambient Lighting ที่เปลี่ยนโทนสีได้ถึง สามสิบ เฉดในส่วนของระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อถือว่าล้ำมาก มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบ Apple CarPlay และ Android Auto รองรับการใช้งานอย่างสะดวกจึงเหมาะกับผู้ที่มองหาความสะดวกสบายและเทคโนโลยีในรถยนต์หรู ด้านระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยผู้ขับขี่ก็ครบครันไม่แพ้กัน ตัวอย่างเช่นมีระบบตรวจจับป้ายจราจรระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบ Park Assist Plus จอดแบบขนานหรือขวางได้ระบบ Adaptive Cruise Assist ที่ช่วยรักษาระยะห่างรถคันหน้าและช่วยอยู่กลางเลนได้ รวมถึงกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งในรถระดับนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีและทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเมื่ออยู่บนท้องถนน สรุปครับถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานหรูที่ผสมผสานสมรรถนะสูง ความทันสมัยและห้องโดยสารที่หรูหรา Audi เอ หก สีฟ้าตัวนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นมาก ทั้งดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยว วัสดุภายในที่พรีเมียมระบบเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ครบครัน แม้ราคาจะอยู่ในระดับค่อนข้างสูง แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ผมมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพของ Audi เอ หก ได้ชัดเจนขึ้น และถ้าคุณอยากให้ผมพาไปชมรุ่นอื่น หรือทำรีวิวแบบสั้นๆ ด้านสมรรถนะแบบถนนจริงในไทยก็บอกได้เลยนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ